Work. In play. In life. It takes effort, it takes time. I work till success is mine. I'm not afraid. I shall fight in darkness. I shall be the light.
เรียนท่านประธานสโมสร เรียนท่านที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขาย คุณสุวลีปิติคถา คุณวิเชียรอนุวัตกูล คุณอำไพ แซ่เฮง ท่านผู้บริหารทุกระดับ เพื่อนๆพลังตัวแทนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าค่ะ ที่ดิฉันสามารถมาเปิดประชุมได้ในวันนี้ ต้องขอขอบคุณหมามิสุวลีปิติคถา ท่านประธานเครือบีโป คุณปรีดีภัทรสิทธิเวช หัวหน้าหน่วยบีโป30 คุณรณพลกิติสาร เพื่อนๆพี่ๆชาวบีโปทุกท่าน และทุกลูกค้าทุกคน ครอบครัวที่น่ารักของดิฉัน ที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือเสมอมา ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านด้วยค่ะ เพราะทันทีที่เปลี่ยนความคิดชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไป วลีบางวลีประโยคบางประโยค ที่ดิฉันได้ร่วมกิจกรรม จากค่ายสู่ชีวิตใหม่ ทำให้ดิฉันต้องเรียนรู้ที่จะฝึกฝนและฝึกฝน เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของบริษัท AIA ให้ได้ แต่คนทุกคนจะประสบความสำเร็จ เพียงแค่อยากคงไม่พอ ต้องรู้จักคำว่าเปลี่ยนแปลง โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จ ดิฉันจึงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในทันที ที่รู้ว่าดิฉันต้องการอะไรในชีวิต ทุกวันที่เราทำงาน เราทำงานเพื่อใคร เพื่ออะไร ทุกคนมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือ พลังกายและพลังใจ ที่จะผลักดันตัวเราให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกครั้งที่ดิฉันออกไปทำงาน ไม่ว่าจะไปพบลูกค้า แล้วขายได้หรือไม่ได้ ดิฉันจะเปล่งเสียงออกมาดังๆว่า ฉันต้องทำได้ เพื่อให้รู้ว่าดิฉันเอาชนะใจตัวเอง ในการเข้าพบลูกค้าได้สำเร็จ แล้วทุกท่านล่ะคะ ลองดึงพลังกายพลังใจของท่านออกมา ปลุกยักษ์ในกายที่หลับไหลให้ตื่น ให้เต็มที่และสุดชีวิต การที่ดิฉันประสบความสำเร็จในครั้งนี้ เพราะดิฉันลงแข่งขัน 12 ยอดขุนพล เพราะเป็นเหมือนการดึงพลังในตัวของเราออกมา ถ้าเราไม่ท้าทายตัวเรา เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร สุดท้ายนี้ ดิฉันขอฝากข้อคิดไว้สำหรับทุกท่าน ว่าถ้าคุณท้อคุณจะเป็นแค่ถ่าน ถ้าคุณผ่านคุณจึงจะเป็นเพชร ดิฉันจีรภาเพชรอินบีโปร30ขอเปิดประชุมณบัดนี้ค่ะ
ฉันจะคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป
ค่ะทันทีที่เปลี่ยนความคิดนะคะ ชีวิตก็เปลี่ยนไปค่ะ และนี่คือสุดยอดแชมป์ในวันนี้ค่ะ คุณจิดาภาเพชรอินทร์ขอเสียงปรบมือให้กับเธออีกสักครั้งค่ะ
และฉันจะไม่ยอมแพ้
ค่ะ